เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แนวทางหลักสำคัญในการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ความดีงาม การพัฒนาให้งอกเงยขึ้นมาในหมู่มวลมนุษย์ ก็มีหลักธรรมะหลายประการ รวมทั้งแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็ตรัสไว้ในหลากหลายแง่มุม มีอยู่กรณีหนึ่ง ทางพุทธศาสนาได้ชี้ไว้ชัดเจนว่า ผู้ที่จะมีปัญญาจะต้องมีองค์ประกอบ นั่นก็คือปัญญาวุฒิธรรมสี่ ซึ่งประกอบด้วย สัพพุริสสังเสวะ สัทธัมมัสสวนะ โยนิโสมนสิการ และธัมมานุธัมมปฏิปติ สัพปุริสธรรม เป็นธรรมที่ผู้ที่มีปัญญายึดถือเอาไว้ สัพปุริสสังเสวะหมายถึงว่าเราจะต้องมีโอกาสได้พบเจอผู้ที่มีความดีงาม เป็นปูชนียบุคคล มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นตัวอย่างที่ดี เพื่อเราจะได้ศึกษาจากท่าน กรณีในสถานการณ์ปัจจุบัน ประเทศไทยไม่ได้ขาดปูชนียบุคคล ไม่ได้ขาดคนดี เพียงแต่ว่าสื่อทั้งหลายเนี่ยมันไม่นำเสนอเรื่องของคนดี มันนำเสนอแต่เรื่องของกิเลส เน้นเรื่องโลภะ โทสะ และโมหะ เพราะสื่อมวลชนไทยมันอยู่ในระบบทุนนิยม ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก เอามาปลุกปั่นเขาเข้าไป เรื่องไอ้เด็กไนท์ช่างเชื่อม การนำพุทธศาสนามาหลอกลวงผู้คนที่ไร้ปัญญา ก็ตีข่าวกันติดต่อกันเป็นเดือนๆ ท่านก็คงเห็นแล้ว ทั้งนั้นที่ผู้ที่มีความรู้ มีความคิด และมีคุณธรรมจริยธรรมที่สูงส่ง สมควรจะเป็นตัวแบบ ไม่มีใครรู้จักท่านเหล่านั้น โอกาสจะเข้าถึงก็ยาก ดังนั้น สัพปุริสสังเสวะ จึงเป็นธรรมข้อแรกในปัญญาวุฒิธรรมสี่ ถ้าหากเราไม่สามารถค้นพบสัตบุรุษ หรือผู้ที่มีความรู้ความคิดเป็นปูชนียบุคคล โอกาสจะเจริญก้าวหน้าไม่มีครับ ถ้าท่านหลงไปหมาลายสามกีบที่ท่าพระจันทร์ มันก็จะปลุกปั่นลูกหลานของท่าน ให้กลายเป็นเด็กสามกีบ ใครหลุดไปสามย่าน ก็ไปเจอครูชั่ว หลอกลวงให้เนรคุณบุพการีผู้มีพระคุณบิดามารดา หลงไปวัดชั่วของธรรมชโย มันก็จะปอกลอกหมดเนื้อหมดตัว นี่ก็คือการแสดงให้เห็นว่า ถ้าหากไม่มีโอกาสได้เจอคนดี คนที่มีคุณธรรม ลงเหวทั้งนั้นครับ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ผมได้นำเสนอมหาวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอกในการจัดโครงการ เอส วี ยู ชี้นำปัญญา ชี้นำสังคม และผมก็เห็นว่า จากการที่คนดีๆในสังคมไทยมีอีกมากมาย เพียงแต่โอกาสที่คนทั่วไปจะพบท่านเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องยาก ผมอยู่ในฐานะที่พอจะสามารถดำเนินการประสานเป็นคนกลางเชื่อมระหว่างผู้ที่มีความสนใจกับคนดีๆทั้งหลายให้มาพบกันได้ ก็เลยเริ่มดำเนินโครงการนี้ขึ้นมา และประโยชน์จากการได้พบสัตบุรุษก็คือ ข้อสอง สัทธรรมัสสวนะ หมายถึงการได้รับฟัง ข้อคิดข้อเห็นความถูกต้องดีงาม เพื่อนำไปใช้เป็นแบบอย่าง การจะนำไปปฏิบัติจะดำเนินการอย่างไร แต่ละคนจะแตกต่างกันไป ดังนั้นหลักการข้อที่สามก็คือโยนิโสมนสิการ นำมาพิจารณาใคร่ครวญ และสุดท้ายก็คือ ธรรมานุธรรมปฏิปติ นำหลักธรรมที่ได้ความดีงามที่ได้เอาไปปฏิบัติ ผมได้ดำเนินทดลองโครงการนี้มาครั้งแรก เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา โดยนำคณะเข้าเยี่ยมคารวะท่านมีชัยวีระไวทยะ ปรากฏได้รับความกรุณาจากท่านมีชัยวีระไวทยะเป็นอย่างสูง ให้เวลาพวกเราตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พร้อมทั้งเลี้ยงอาหารกลางวันให้ด้วย คณะทั้งหมดก็ประมาณ สิบห้า คน ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความคิด ได้ทั้งประสบการณ์ และได้กินอาหารกลางวันฟรี ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้ภายในเวลา สามสี่ ชั่วโมงนั้นน่ะ มันมีค่ามหาศาล หลายๆเรื่อง แม้ผมจะอายุขนาดนี้ ก็ยังไม่เคยรู้จัก ไม่เคยได้ยินมาก่อน เป็นการเปิดปัญญา พอเห็นอย่างนี้ก็ได้เริ่มดำเนินการครั้งที่สอง ก็ได้ขอความกรุณาจากท่านศาสตราจารย์พิเศษ วิชามหาคุณ ขอนำคณะเข้าเยี่ยมคารวะ พร้อมทั้งรับฟังหลักคิดในการปฏิบัติตน ในการดำเนินชีวิต ในการดำเนินการทำงาน และในเรื่องอื่นๆ ที่ให้เป็นไปในแนวทางที่ถูกต้อง ซึ่งก็ได้รับความกรุณาจากท่านวิชาเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ ก็ได้มีโอกาสนำคณะจำนวน สิบห้า คน ไปพบคารวะท่านที่อาคารอุไรรัตน์ มหาวิทยาลัยรังสิต ท่านก็ให้ความเมตตาเช่นเดียวกับท่านมีชัย เปิดห้องประชุม เปิดโอกาสให้พวกเรารดน้ำอวยพรในฐานะที่เป็นวันปีใหม่ไทย และพร้อมกันนั้นก็ได้กรุณาบรรยายหลักคิดต่างๆ เราก็ได้ความรู้อีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งหลายเรื่องก็ไม่เคยคิดเหมือนกัน ผมบันทึกเป็นคลิปวิดีโอมายาวประมาณ สาม ชั่วโมง การจะนำเสนอรวดเดียวก็คงจะไม่ได้ประโยชน์มากมายนัก ผมขอตัดเป็นส่วนๆเฉพาะประเด็นประเด็น แล้วนำมาขยายความ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับกัลยาณมิตรที่ติดตามช่องนี้เป็นอย่างยิ่งครับ ผมจึงมีความภูมิใจว่า ผมสามารถทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ให้กับสังคม ผมเป็นข้าราชการ เป็นข้าราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนทุกวันนี้ และจะเป็นตลอดไปจนกว่าจะเปลี่ยนภพไปสู่ภพอื่น เพราะเหตุว่าถึงแม้จะเกษียณมาแล้ว ผมก็เพียงแต่เปลี่ยนสถานะ จากนายทหารประจำการ มาเป็นนายทหารนอกประจำการ ผมเปลี่ยนฐานะจากข้าราชการประจำมาเป็นข้าราชการบำนาญ ผมไม่เคยเป็นประชาชนเต็มขั้นนะครับ หลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นต้นมา ผมกลายเป็นข้าราชการ และผมก็จะเป็นตลอดไป ผมไม่เหมือนคนอื่นที่บอกว่าเกษียณแล้วจะเลิกเป็นแล้ว นั่นเป็นเรื่องของเขา ถ้าเลิกเป็นก็ควรจะเลิกรับบำนาญใช่ไหมครับ ตราบใดที่ยังรับบำนาญอยู่ ก็ต้องมีหน้าที่ผูกพันต่อประเทศชาติ ในฐานะที่เป็นข้าราชการ ผมอยากให้ท่านลองพิจารณาคิดในมุมนี้บ้างนะครับ ไม่ใช่มาคุยโม้โอ้อวดว่าหลังกันยายนฉันจะมาเป็นประชาชนเต็มขั้น เอ็งจะละทิ้งหน้าที่ความรับผิดชอบเหรอ เงินยังรับอยู่ใช่ไหมทุกเดือนน่ะ แล้วทำไมต้องคิดอย่างนั้น คุณเป็นข้าราชการแล้วต้องเป็นตลอดชาติครับ นอกจากจะถูกปลดถูกถอดยศ เหมือนนายทักษิณชินวัตรที่มันถูกถอดยศ ไม่มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ถูกเรียกคืนหมด เพราะกระทำความชั่วอย่างร้ายแรง ทหารตำรวจที่รับพระราชทานยศนั้น ถ้าหากพระองค์ไม่ทรงถอดยศ หรือโปรดเกล้าเรียกยศคืน เราจะใช้ยศติดตัวไปได้ตลอดชั่วฟ้าดินสลาย ไม่ใช่ว่าตายแล้วเลิกใช้นะครับ ท่านจะเห็นศพนายทหาร หน้าศพก็ยังมีเครื่องยศ มีกระบี่ มีหมวกถุงมือขาว สามารถจะแต่งชุดขาวได้แม้แต่อยู่ในโลงศพ เพราะว่ามีสิทธิ์เนื่องจากได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตราบใดที่พระองค์ไม่ทรงโปรดเกล้าถอดยศ พวกเราก็จะครองชั้นยศนั้นตลอดไปครับ จากองค์ความรู้ต่างๆเหล่านั้นนะผมก็มีความชื่นชมท่านศาสตราจารย์พิเศษ วิชามหาคุณ ซึ่งก็ได้กรุณาให้ข้อคิดต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ ซึ่งมีการพยายามฉ้อราษฎร์บังหลวง โดยการอ้างเงินลมเงินลวงออกมาเพื่อหลอกล่อ เอาเงินลวงมาให้ชาวบ้าน มันเอาเงินจริงไป ซึ่งเรื่องนี้แสดงถึงความเบียดบัง เงินทองของทางราชการโดยอาศัย การรู้เท่าไม่ถึงการและความโลภของประชาชนทั้งหลายที่อยากได้เงินฟรีๆ ท่านมหาตมะคานธี กล่าวถึงความชั่วร้ายเจ็ดประการ แต่ประการแรกท่านกล่าวว่า wealth without work ความมั่งคั่งที่ปราศจาก การทำงานนั่นคือความเลวร้ายที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง สอดคล้องกันครับ มุมมองของท่านศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณ ก็เห็นเช่นเดียวกันและท่านได้กรุณาขยายความในเรื่องนี้ด้วยผมจึงขอตัดส่วนหนึ่งที่ท่านกล่าวถึงเรื่องนี้มาเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์เรื่อง integrity และแนวทางในการช่วยเหลือผู้คน ที่ ถ้าหากเป็นในทางที่ถูกต้องต้องให้เขาช่วยช่วยให้เขามี ขีดความสามารถมีทักษะมีความรู้ มีสมรรถนะเพิ่มสูงขึ้นเพื่อเขาจะได้พัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่เอาเงินไปแจกเขาหวบเดียวหมดเหมือนที่มันพยายามจะทำด้วยความฉ้อฉล ผมขอเรียนเชิญท่านที่สนใจ รับฟัง ความคิดเห็นอันลึกซึ้งของท่านศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณดังต่อไปนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของเราเนี่ย เรื่องของความยุติธรรมย้อนกลับมาเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด มนุษย์ทุกคนทุกจำพวกนะทุกประเทศนะเขตแดนชุมชนอะไรต่ออะไรเนี่ย ไม่มีใครที่ไม่ต้องการความยุติธรรมเลย ความยุติธรรมจึงเป็นสิ่งที่เรียกร้องนะหากันตลอดเวลา แต่ถ้าไม่มีพื้นฐาน ที่เราคิดว่ามันคือความยุติธรรมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความยุติธรรมที่แท้จริงหรอกแต่ต้องมีจิตตรงนี้ คืออะไร จิตที่เป็นการสงเคราะห์ ผู้ยากไร้จิตที่รู้จัก เผื่อแผ่ จิตอันนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานของความยุติธรรม แต่ถ้าท่านใช้จิตอันนี้เนี่ยนะเป็นเรื่องว่าเฮ้ยมันฉันให้แล้วเนี่ยนะมันเป็นความยุติธรรมแล้วเหมือนกับเรา เลี้ยงดูสัตว์ผู้ยาก ความยุติธรรมนั้นมันจะเลวร้ายที่สุดเลย เพราะความยุติธรรมคือการที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นเท่าเทียมกันครับ เพราะฉะนั้นการที่เราให้เงินขอทานหนึ่งคนเนี่ยนะกับการที่เราให้ทุนการศึกษากับคนยากไร้กับคนที่เขาไม่ได้รับการศึกษาเนี่ยเราต้องการให้เขา เสมอภาคเรา ยกระดับ ความเป็นมนุษย์ขึ้นมา แต่การที่เราสงเคราะห์ขอทานเนี่ยเราไม่ได้ยกระดับเขาเลยเท่ากับว่าเรายังเหยียดเขาต่ำกว่าเรา ขอให้เข้าใจตรงนี้นะความยุติธรรมมันจะผิดแผก ไปตรงนี้คือมันเป็นพื้นฐานก็จริงนะแต่ถ้าเรายังเกาะ กับพื้นฐานอันนี้โดยไม่มองให้ความเป็นธรรมความเสมอภาคภราดรภาพให้มันเพิ่มขึ้นนะให้เขาเรียกว่าเป็นมนุษยชน เพราะถึงต้องมีสิทธิมนุษยชน เวลาที่เราให้ของคน เราต้องดูว่าเราให้ของในฐานะที่เราสงเคราะห์เด็กหรือสงเคราะห์คนผู้ยากไร้ ในฐานะที่เขาต่ำกว่าเรา อย่างนี้เขาเรียกว่าสงเคราะห์ ไม่ใช่ ยุติธรรมไม่ใช่ตัวยุติธรรม แต่ถ้าเราเห็นคนที่ยากไร้คนที่ทุกข์ยากคนที่ลำบากแล้วเราทนไม่ไหวเราต้องการให้เขายืนหยัดขึ้นมาให้มีฐานะที่เท่าเทียมกันอะไรกันเนี่ยนะอย่างนั้นเนี่ยเรียกว่าความยุติธรรม เพราะฉะนั้นความยุติธรรมจึงแตกต่างอย่างสำคัญเลยกับการสงเคราะห์ ความยุติธรรมมันเปลี่ยนความสงเคราะห์เนี่ยเป็นสวัสดิการสังคมครับ Social welfare Social welfare หมายความว่าอะไรหมายความว่าโครงการที่เรา ยกระดับประชาชนขึ้นมาเนี่ยนะให้เท่าเทียมกันไม่ใช่การแจกเงิน ไม่ใช่การแจกเงินนะครับ แจกนั่นหมายความว่าเราเห็นว่าโอ้ยเขาทุกข์ยากเขาไม่มีเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปซื้อนะ แต่ว่ามันไม่มีความถาวรในการยืนหยัดอยู่ในความเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่สิงคโปร์ตอนโควิดเนี่ยเขาไม่ได้แจกเงินให้ไปซื้อของกินนะ เขา จัดสรรเงิน เป็นทุนให้ไป ร่ำเรียนไปฝึกอบรมเพิ่มเติมนะในด้านต่างๆเพื่อที่จะได้มีการพัฒนาตัวเองขึ้น ในช่วงนั้นเนี่ยใครอยากไปเรียนอะไรเนี่ยเรียนได้อย่างเต็มที่เลย นะ เช่นคนที่อยากจะเป็นแม่บ้าน ก็มาเรียนว่าเออนี่นะการส่ง การดูแลนะผู้เจ็บป่วยเป็นยังไงอะไรยังไงนะในลักษณะของการพยาบาลอะไรนะเขาก็ให้เงินไปเลยไปไปไปศึกษานะไปไปเรียนรู้เลยนะหรือว่าต้องการจะไปเป็น ช่าง ก็ไปเรียนเลยนะ สายช่างก็ว่าไปในเรื่องของการอบรมเขาเรียกว่า reskill reskill ก็คือหมายความว่าให้มีทักษะใหม่เลยทักษะเพิ่มขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยสิงคโปร์เลยไม่มีความยุ่งยากอะไรเลยเพราะว่าคนก็จะขยันขันแข็งยังขยันขันแข็งอยู่ นะเพราะว่าเปิดการอบรมนะมหาวิทยาลัยต่างๆเปิดการอบรม short course เนี่ยที่ รัฐบาลจ่ายเงินให้เนี่ยนะเยอะแยะมหาศาลเลย คุณอยากจะเป็นนักเขียนอยากจะเป็นนักแปลนะอะไรต่ออะไรเนี่ยได้เลยหรือว่าอยากจะเป็นนักประพันธ์นะเขาก็มีโครงการสอนให้เลย ถามว่าประเทศไหนฉลาดกว่ากันนะระหว่างที่ประเทศที่แจกเงินคนละครึ่งบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะกับไอ้ที่สิงคโปร์ทำอยู่เนี่ยนะ ประเทศไหนมันฉลาดกว่ากัน
สิงคโปร์ สิงคโปร์สู้
ไม่ใช่ว่าสิงคโปร์ไม่อยากทำ ไอ้แจกเงินเนี่ยนะ มันมีเงินนะมีเงินพอสมควรนะมันมีเงินมากแต่ว่ามีเงินมากแล้วต้องใช้ประโยชน์ใช้ให้คุ้มค่า นะ ไอ้ไอ้ที่ทำ digital wallet เนี่ย สิงคโปร์เคยทำอยู่ช่วงแรก เหมือนเหมือนเหมือนกับให้ให้ให้ ใบ เป็นเป็น เป็นบัตรนะนะเป็นบัตรไปซื้ออาหารนะนะหรือว่าอย่างกรณีของญี่ปุ่นก็เหมือนกันก็ ก็ก็ต้องไปแลกนะแล้วก็ไปซื้ออาหารโองอาหารอะไรในรอบที่ที่ ร้านค้าที่ได้กำหนดเอาไว้เนี่ยนะ เสร็จแล้วอะไร ประเมินแล้วมันล้มเหลว ถึงได้ไม่เอา เลิกไปเลยนะเนี่ยสิงคโปร์ก็เลิกญี่ปุ่นก็เลิกนะแล้วแล้วแล้วประเทศไทยก็ไปเก็บเอาไอ้ไอ้ที่เขาเลิกแล้วเนี่ยมา เพราะเพราะเพราะว่าอะไร ไอ้เงินที่มันจะใช้ได้อย่างดีได้อย่างถูกต้องได้อย่างสมควรอยู่แล้วเนี่ยนะได้เท่าเทียมกันอยู่แล้วเนี่ยกลับมาเปลี่ยนเป็นเงินที่จะต้องจ่ายอย่างจำกัดจำเขี่ยนะผมผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ มันก็ดีก็เหมือนกับที่เราเรา ได้รับบัตรได้รับอะไรเนี่ยนะที่เขาตอบแทนมาสมมติว่าเราไปซื้อซื้อสินค้าแล้วได้ของแถมมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ดี แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้เงินมากมายมหาศาลขนาดนั้นไหม ลอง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 คิดดู นะแล้วก็จะต้องไปแบกรับไอ้งบประมาณนะมากมายมหาศาลแถมยังต้องไปเจียดเงินของธนาคารอาคารสงเคราะห์อีกอะไรอีกเนี่ยเพราะฉะนั้น แนวความคิดที่จะทำในแต่ละเรื่องเนี่ย ถ้าไม่มีพื้นฐานที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เนี่ยนะมันก็ยาก ที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็ขอเริ่มต้นว่าเราต้องมีพื้นฐานทางด้านจิตใจที่สำคัญอันแรกคือ มีพื้นฐานทางจิตใจที่ นึกถึงผู้อื่นเสมอ
ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นส่วนเดียวนะครับ ที่ผมได้ขออนุญาตท่านนำมาเผยแพร่ จากการที่บันทึกคลิปเอาไว้ ยาวกว่า สาม ชั่วโมง ยังมีข้อมูลอีกมากมาย ผมจะทยอยนำมาเสนอครับ ผมเชื่อว่ามีประโยชน์มากสำหรับท่านที่มีปัญญา และมองเห็นว่าคุณค่าอยู่ตรงที่จุดใด ต้องใคร่ครวญอย่างลึกซึ้งเสียก่อน ผมขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องเงิน ตอนต้นเนี่ยผมก็นำเรียนไปแล้วว่าไอ้เงินลมเงินลวงเนี่ยมันเป็นเงินทุจริต มันเป็นเงินของที่กังฉินมันใช้มาในการฉ้อราษฎร์บังหลวง การที่จะไปแจกคนทั่วๆไปเนี่ย ผู้ที่รับเงินชั่ว ก็ชั่วไปด้วยนะครับ ไม่ใช่บอกว่าฉันไม่รู้ไม่เห็นมันเอามาจากไหนก็ไม่รู้มันมาแจกฉันก็เอา ไอ้คนนั้นที่พูดนั่นแหะเป็นคนโลภโง่และชั่ว ไม่ใช่ชาวพุทธ ชาวพุทธเราต้องพิจารณาก่อนนะครับว่าทรัพย์สินใดควรจะทำควรจะได้ ทรัพย์สินใดไม่ควรได้ อาชีพใดควรจะทำอาชีพใดไม่ควรทำถึงแม้มันจะผิดกฎหมายหรือไม่ไม่แคร์เพราะว่ามันเป็นคำสอน ผมขอยกตัวอย่างก่อนเข้าเรื่องว่า อาชีพที่ชาวพุทธห้ามกระทำ ก็คือ การค้า อาวุธ การค้ามนุษย์ การค้าสัตว์มีชีวิต การค้าเครื่องดองของเมายาเสพติด และสุดท้ายคือการค้ายาพิษ ห้าอาชีพนี้เรียกว่ามิจฉาชีพ ชาวพุทธไม่ทำ เนื่องจากมันเป็นการสร้างความชั่ว มันเป็นการสะสม เราจะมีกรรมสัมพันธ์ ยาพิษ มันรวมไปถึงยาฆ่าแมลง ยาฆ่าปลวก ยาฆ่าสัตว์ทั้งหลาย ศัตรูพืชทั้งหลาย พวกนี้เป็นยาพิษ ชาวพุทธต้องไม่ค้าขาย อาวุธก็ชัดเจนอยู่ในตัวแล้ว คนที่ขายมีด ก็ต้องดูประเภทด้วยนะครับ เพราะมีดหลายชนิดไม่ได้ใช้เป็นอาวุธ เช่นมีดทำครัว มีดแคะเล็บตัดเล็บเล็กๆน้อยๆหรือมีดพกที่ใช้ในการแก้ปัญหาในการตัดเชือกหรือใช้ในชีวิตประจำวันอันนั้นมันไม่ใช่ฐานะของอาวุธ มีดสปาร์ตา มีดกุลขาพวกนี้เอาไว้ฆ่าอย่างเดียว นั่นก็คืออาวุธ เราต้องไม่เป็นศรีธนญชัยเราตีความตามความจริงนะครับ การค้ามนุษย์นี่ชัดเจนแล้ว ค้าในฐานะที่เป็นค้าทาสหรือแม้แต่ จัดล่องโสเพณีเหมือนอย่างเจ้าพ่อโสเพณีที่เป็นมะเร็งกินอยู่ขนาดนี้นี่คือการค้ามนุษย์กรรมหนักครับ นอกจากนี้หลายคนยังไม่รู้เลยการค้าสัตว์มีชีวิตชาวพุทธก็ห้ามกระทำ ค้าเป็ดค้าไก่ แม้แต่ค้าสุนัขทั้งหลายที่ให้คนไปเลี้ยง ไม่ควรทำเป็นอาชีพที่ชาวพุทธต้องไม่ทำการค้า ของเมายาเสพติด เหล้า เบียร์ อันนี้อย่างเบาที่ขายตามเซเว่นทั่วๆไปอันนี้ชาวพุทธไม่ทำนะครับ เลยไปถึงเรื่องยาเสพติดเลวร้ายทั้งหลายเอา้า แล้วไม่เห็น กฎหมายไม่ห้ามทำไมฉันทำไม่ได้ก็ทำก็ทำไปสิครับผมเป็นชาวพุทธผมไม่ทำถ้าไม่นับถือพุทธก็ทำอะไรไปก็ทำไป ไอ้สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครรู้หรอกครับ นี่คือข้อห้ามเป็นรายละเอียดมากขึ้นซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เรื่องตอนนี้มาก็ดูเรื่องทรัพย์ทุจริต การรับทรัพย์เนี่ยไม่ใช่อยู่ใครมาให้ก็เอาด้วยความโลภ โดยอาศัยแก้ตัวว่าฉันไม่รู้ว่ามันโกงมา องค์ประกอบของทรัพย์ทุจริตหรือเงินโสโครกนั่นน่ะ ข้อแรกเลย เงินนั้นต้องได้มาโดยสุจริตครับ ใครไปโกงมาใช้เงิน ลมเงินแรงเงินดิจิตอลช่อลาดบังหลวงมาแล้วมาแจกเองมาแบ่งนะเองจะได้ปิดปากเองไม่ข้าจะเอาเงินจริงไปเองเอาพวกนี้ไป นี่คือที่มาทุจริต ประการหนึ่ง สอง ผู้ให้ต้องสุจริต ผู้ให้สุจริตหมายถึงว่าเราทำงานให้กับกิจการนายจ้างของเราเราทำงานให้เขาเต็มที่เขาก็จ่ายเงินค่าตอบแทนมาแล้วเขาก็ประกอบกิจการที่สุจริตเช่นทำการค้าขายตามปกติ นี่คือเงินสุจริตมีที่มาสุจริต ผู้ให้สุจริต ข้อสาม ต้องมีเจตนาสุจริต หมายถึงว่าผู้ให้ก็มีเจตนาสุจริต เราทำงานให้กับเขาเขาให้เงินตอบแทนมา สุจริตไม่ได้ต้องการเอาเงินมาจ้างให้เราไปทำชั่วอะไรที่ไหนเลยอันนี้เป็นเจตนาทุจริตนี่คือตัวอย่าง นะฮะผมพูดมาสามข้อแล้วนะครับหนึ่งเงินนั้นมีที่มา สุจริตสองผู้ให้เป็นคนสุจริตเป็นคนซื่อสัตย์สามมีเจตนาให้เงินเราเนี่ย โดยสุจริตและข้อสี่ผู้รับหมายถึงตัวเราเป็นผู้รับ ต้องมีความสุจริต เพราะเราต้องแน่ใจว่าเงินนั้นเป็นเงินถูกต้องเงินที่สมควรจะได้ไม่ใช่เงินไปเบียดบังทางราชการมาฉ้อราษฎร์บังหลวงมา เงินนั้นเป็นเงินชั่วท่านไม่ได้โกงหลวงก็จริงแต่ท่านรับเงินมันท่านก็ชั่วไปด้วย นี่คือสิ่งที่สอดคล้องกันที่ท่านศาสตราจารย์พิเศษวิชาเล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้แล้วผมขอขยายความโดยนำหลักธรรมะเข้ามาเสริม สิ่งเหล่านี้เป็นรายละเอียดที่มันมากขึ้นผู้ที่ไม่ศึกษาจริงๆจะไม่มีทางรู้ดังนั้นชาวพุทธนี่จะกลัวมากในเรื่องการละเมิดกรรมบถสิบ หมายถึง มโนกรรมสาม วจีกรรมสี่และกายกรรมสามซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วเมื่อวานนี้ สิ่งเหล่านี้จึงอยากจะให้ตระหนักเอาไว้ครับคนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องหรอกครับเมื่อไม่รู้ก็ไม่กลัว เหมือนกับเด็กไม่รู้ว่าไฟมันมีความร้อน มันก็ไม่กลัวไฟ เอามือมาแหย่เสร็จแล้วมือก็พอง แต่คนที่มีความรู้จะไม่กล้าแหย่มือเข้าไปในกองไฟเพราะรู้ว่าพองแน่นอน เห็นไหมครับนี่คือคำตอบว่าทำไมกังฉินชั่วทำไมไอ้โย่งหรือพรรคการเมืองชั่วของไอ้ทักกี้ของไอ้ตีจึงทำกรรมชั่วต่างๆนานาโดยปราศจากความหวาดเกรงหรือความละอายต่อบาปเพราะมันไม่รู้ครับ ถ้ามันรู้มันจะไม่กล้าทำหรอกครับ ชาวพุทธจะกลัวมากในเรื่องการสร้างกรรมใดๆเพราะว่าโอกาสที่จะ ละเมิดกรรมบถสิบ หลงทำกรรมชั่วๆเนี่ยมันง่ายมากเพราะมันเป็นไปตามอัตโนมัติ ตามกิเลสของบุคคลทั่วไปอยู่แล้ว ผมจึงมีความภูมิใจที่ได้มีโอกาสทำช่องนี้มาสิบกว่าปีแล้ว และผมแน่ใจผมนำเสนอสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้องให้กับกัลยาณมิตรทั้งหลายถ้าท่านสนใจข้อคิดของท่านศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณผมจะนำเสนออีกอีกหลายตอนทีเดียวครับเพราะท่านเล่าได้ละเอียดมากและเป็นตัวอย่างที่ดีมากที่สามารถจะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ จะนำมาเรียนเป็น ช่วงๆไป ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ